อนนี้หมายศาลไปแปะไว้ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้ว ให้ คุณทักษิณไปศาล ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนคือเดือนเดือนหน้า นี่คือคอขาดบาดตายครับ และ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ มะรืนนี้ครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมศาลปกครองสูงสุด จะนัดฟังคำพิพากษาคดี ที่คุณยิ่งลักษณ์กับสามีอนุสรณ์ อมรฉัตร ฟ้องกล่าวรูดหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับคดีทุจริตจำนำข้าว ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีในยุคนั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพวกนี่คุณยิ่งลักษณ์เป็นโจทย์นะฮะยิ่งลักษณ์เป็นโจทย์ ฟ้องคุณประยุทธ์และก็อีกหลายคน มีข้าราชการมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีปลัดกระทรวงการคลังมีสำนัก นายกรัฐมนตรี กระทรวงการคลังกรมบังคับคดี อธิบดีกรมบังคับคดีและเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีคดีแพ่งกรุงเทพมหานครคุณยิ่งลักษณ์ฟ้องว่าไง คุณยิ่งลักษณ์ฟ้องว่าทั้งหมดนี้ได้ร่วมกันมีคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในโครงการจำนำข้าว เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ฉะนั้นในคดีนี้ก็เป็นคดีที่น่าสนใจ เป็นคดีที่คนมองกันอยู่ว่าตกลงศาลปกครอง สูงสุดจะเอาไง แต่คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยชนะ ชนะคดีในชั้นศาลปกครองกลางนะครับ หน่วยงานรัฐที่ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุด และศาลนัดฟังคำพิพากษาในวันมะรืนนี้คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ฉะนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องติดตามกัน ว่าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ผิด ศาลปกครองสูงสุด ก็จะต้องยกคดีนี้ออกไปโดยไม่ต้องชำระหนี้ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท เป็นเงินของรัฐ ที่ขาดทุนในการจำนำข้าว รู้สึกว่ามันมันประมาณเกือบ เจ็ดแปด แสนล้านนะ และพลเอกประยุทธ์ตอนมาเป็นนายกรัฐมนตรีประมาณ แปดเก้า ปีนี่ชำระหนี้ ชำระหนี้ไปประมาณสัก หกแสนได้มั้งประมาณ หกแสน นะเหลืออีกประมาณสักแสนสองแสนนี่นะที่ธกสธนาคารเพื่อการเกษตรเราก็มาตามดูกันต่อไป ทีนี้เรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ หนีแล้วหนีต่อ รอพี่ชาย ตกลงเอาไง เพราะทักษิณเคยบอกไว้ว่า เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย จะพายิ่งลักษณ์กลับมาเล่นสงกรานต์ที่บ้านที่บ้านเกิดที่เชียงใหม่ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมามันก็เลยมาแล้ว เลยมาแล้วเดือนเมษาก็ยังไม่ได้กลับ ท้ายที่สุด คุณทักษิณก็ทำไม่สำเร็จจริงไหมครับ เพราะหลายอย่าง ไม่เป็นไปตามที่วางแผนไว้ โดยเฉพาะ การที่คุณทักษิณเองเนี่ยตัวเองก็โดนคดี ถูกองค์กรตรวจสอบต่างๆตรวจสอบมากมายมากมายก่ายกองอย่างเช่นปมของนักโทษเทวดาชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องนี้หนักหนาสาหัส ทำให้ขนาดคุณทักษิณเองเนี่ย เรียกว่าวันนี้ยังเอาตัวแทบไม่รอด และยิ่งจะนำคุณยิ่งลักษณ์กลับเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันหนักกันไปใหญ่ มันหนักกันไปใหญ่ ก็เลยยังไม่ตัดสินใจเรื่องนี้ คุณยิ่งลักษณ์เองก็อยากกลับบ้าน และตอนนี้ เขาประเมินสถานการณ์กันไว้แล้วว่าแรงต้านสังคมไทยเนี่ยเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเดินตามรอยทักษิณ คือกลับมาเนี่ยกลับมาแบบ แบบไม่ต้องรับโทษ นะกลับมาแบบสบายๆนะ ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่ คือโมเดลของทักษิณ ทั้งๆที่ คดีในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่คุณยิ่งลักษณ์ได้รับเป็นคดีอาญาเนี่ยคือจำคุกห้าปี เกี่ยวกับคดีจำนำข้าวอย่างที่เรารู้กันอยู่ แค่ทักษิณได้รับอภิสิทธิ์ชน ไปป่วยอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ไม่ได้นอนคุกแม้แต่วันเดียวเขาว่างั้นนะ ก็ต้องรอให้ศาลฎีกา วินิจฉัยและไต่สวนกันในวันที่สิบสามเดือนหน้า ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์จะเดินรอยตามคุณทักษิณไหม นะถ้าเดินรอยตาม หลายคนที่เป็นนักวิเคราะห์การเมืองเขาก็บอกว่า สังคมไทยคงจะไม่ยอมอภิสิทธิ์ชนอย่างนี้ต่อไป ทีนี้ ตัวคุณทักษิณเองเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์กัน อีคงจะอ่านสถานการณ์ออกบอกว่า ถ้าน้องปู จะกลับกลับมาประเทศไทย ในช่วงที่ หลานสาวเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ย่อมทำให้ประชาชนไม่พอใจมากยิ่งขึ้นกับตระกูลชินวัตร นะ แล้วก็ที่สำคัญครับ พี่น้องที่เคารพ ที่สำคัญคืออะไร คือจะถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง กำลังหารูหาช่อง หาทางที่จะเล่นงานตรวจสอบเอาผิด นายกแพทองธารอยู่ มีหลายเรื่องที่นายกแพทองธารจะจะโดนคดีครับ เพราะตอนที่ทักษิณกลับมาเนี่ย เขาก็อ้างได้ว่าเป็นช่วงรอยต่อของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา และก่อนที่รัฐบาลเศรษฐา จะเข้ามาบริหารประเทศ แต่ถ้าหากคุณยิ่งลักษณ์เดินทางกลับมา และไม่ติดคุก แม้แต่วันเดียวในรัฐบาลของคุณแพทองธาร เขาบอกว่าดูไม่จืดงานนี้ดูไม่จืด และคุณแพทองธารเนี่ย จะหลีกเลี่ยงยังไง ไม่ให้ถูกตรวจสอบไม่เอาผิด คือมันมันมันรับรับเต็มๆเลยนะครับ นายกอุ๊งอิ๊งรับไปเต็มๆเลย ฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย นักโทษเทวดาอย่างคุณทักษิณเขาไม่ยอมเสี่ยง เขาไม่ยอมเสี่ยงที่จะให้น้องสาวกลับมา